สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Gramligth ตัวนี้น่าจะเป็นรหัส G527 ไม่แน่ใจนะ รหัส 527C นะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาดำด้านนะครับ เดี๋ยวตัวรายละเอียดตัวล้อนะ ผมลงไว้เป็นรายละเอียดตัวหนังสือไว้ให้นะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบ 15 กว้าง 7 ออฟ 35 นะครับ เป็นงานไทย Made in Thailand นะครับ เป็นสีดำด้านนะ เป็น 5 ก้านเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อตัวยุค 90 ที่หายากมากๆเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ เป็น 5 ก้านลายดาวนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีสีดำด้าน สีเทากันอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ ตอนนี้ให้ดูรอบตัวเลยนะครับ แล้วค่อยพาไปดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูมิติทุกจุดก่อนเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ไปดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ตัวล้อตัวนี้จะเป็น4รู4รูร้อยนะครับ4รูร้อยเท่านั้นนะครับ ที่ใส่ได้จะเป็นพวก Eco Car ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีความลึกออกมาอยู่ประมาณ ไม่เกินนิ้วนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตัวขอบล้อนะครับ จะมีความลึกน่าจะประมาณนิ้วนิดๆครับ นิ้วครึ่งไม่เกินนี้นะครับ ตัวขอบจะมีอยู่2ชั้นนะครับ มีมิติชั้นที่1มิติชั้นที่2นะครับ ก้านมีความหนามากๆนะครับ แล้วก็มีความหนาทั้ง2ด้านนะครับ2มิตินะ ตรงนี้ด้วยนี่2มิตินะครับ สวยนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลที่สวยมากๆเลยนะครับสำคัญคือเป็นงาน Made in Thailand นะครับ เป็นสีดำด้านทั้งตัวก้านและก็ตัวขอบจะเป็นสีเดียวกันเลยนะ ตัวนี้จะเป็นงาน Parodi นะครับ ถ้าใครเคยได้ยินจะเป็นงาน Parodi นะครับ ล้อเปล่าชุดนี้อยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ จากปกติชุดละ10,000นะครับ ลดมา 500 นะ สายยุค 90 ควรจัดนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ใครสนใจลองสอบถามได้เลย ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะ 094-540-9999 สวัสดีครับ Perfect.